ขอไข่ใบกลมๆเป็นที่นิยมของคนทั่วไป ตื่นเช้าจะกินอะไร นึกถึงไข่ง่ายๆเร็วดี หนูหนูกินข้าวตอนเช้าไข่เจียวกับข้าวประโยชน์มากมี ไข่ดาวราดซอสก็ดีจะด่วนเร็วรีฝีมือแม่เรา ไข่ต้มไข่ตุ๋นไข่พะโล้ประโยชน์มากของไข่เจียวไข่ดาว อยากกินแบบไหนเลือกเอา อยากกินแบบไหนเลือกเอา กินไข่แล้วเราร่างกายจะแข็งแรง ขอไข่ใบกลมๆเป็นที่นิยมของคนทั่วไป ตื่นเช้าจะกินอะไร นึกถึงไข่ง่ายๆเร็วดี หนูหนูกินข้าวตอนเช้าไข่เจียวกับข้าวประโยชน์มากมี ไข่ดาวราดซอสก็ดีจะด่วนเร็วรีฝีมือแม่เรา ไข่ต้มไข่ตุ๋นไข่พะโล้ประโยชน์มากโขไข่เจียวไข่ดาว อยากกินแบบไหนเลือกเอา อยากกินแบบไหนเลือกเอา กินไข่แล้วเราร่างกายจะแข็งแรง
สวัสดีค่ะเด็กๆคุณครูแพมนะคะ วันนี้เด็กๆจะเรียนรู้หน่วยไข่ค่ะ เรื่องประโยชน์ของไข่นะคะ แต่เอ๊ะเพลงที่เด็กๆได้ยินเมื่อสักครู่นี้เป็นเพลงที่เกี่ยวกับไข่และมีเมนูไข่มากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆอืมใช่แล้ว เพราะว่าไข่มีประโยชน์มากมายกับตัวเราเลยนะคะเด็กๆสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูอย่างเช่นไข่เจียว ไข่ดาว ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ไข่พะโล้ และไข่ลูกเขย และยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะเด็กๆ แต่เอ๊ะเด็กๆทราบไหมคะว่าเราจะทานรับประทานไข่ยังไงให้มีประโยชน์กับตัวเรามากที่สุด ติ๊กตอก ติ๊กตอก นั่นก็คือการรับประทานไข่ที่สดและใหม่นะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูแพมก็เลยนำวิธีการเลือกไข่ที่สดและใหม่มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เรามารับชมกันเลยดีกว่าค่ะ วิธีเลือกไข่ที่สดและใหม่ ไข่ที่สดใหม่นะคะเด็กๆ วิธีที่หนึ่งนั่นก็คือการสังเกตบริเวณเปลือกไข่นะคะ ไข่ที่สดและใหม่จะไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยดำ เวลาเราสัมผัสบริเวณเปลือกไข่นะคะ ไข่ก็จะเรียบเนียนไม่ลื่นนะคะ วิธีที่สองนั่นก็คือการเขย่าไข่นั่นเองค่ะ การเขย่าไข่ที่สดใหม่นะคะ เนื้อจะแน่น เราจะไม่รู้สึกถึงแรงสั่นภายในเปลือกไข่นะคะ แต่ไข่ที่เน่าเวลาเราเขย่าเราจะรู้สึกถึงแรงสั่นภายในเปลือกไข่นั่นเองค่ะ วิธีที่สามคือการตอกไข่และสังเกตไข่แดงและไข่ขาวนั่นเองค่ะเด็กๆ ไข่ที่สดใหม่ ไข่แดงจะกลมนูน เยื่อไข่ขาวหุ้มรอบไข่แดงเป็นวุ้นชัดเจนนะคะ ส่วนไข่ที่เก่าแล้วก็คือไข่แดงจะแบน ไม่มีเยื่อหุ้มไข่ขาว หรือมีเนื้อน้อยนั่นเองค่ะ
ในวันนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้รู้วิธีการเลือกไข่ที่สดใหม่นะคะ เพื่อที่เด็กๆไปตลาดกับคุณพ่อคุณแม่ ก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่เลือกไข่ที่สดและใหม่ได้ เพื่อที่เราจะได้รับประทานไข่ที่มีประโยชน์กับตัวเราที่สุดนั่นเองค่ะ ไข่นะคะ ช่วยในเรื่องโปรตีนสูง ช่วยบำรุงสมอง ช่วยให้เด็กมีความจำที่ดี มีสายตาที่ดีนะคะ ในวันนี้คุณครูแพมก็เลยนำวิธีการทดลองวิทยาศาสตร์ เรื่องไข่จมไข่ลอย มาให้เด็กๆทดลองตาม และดูไปพร้อมๆกันนะคะ ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ เอานะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็เลยหยิบการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องไข่ลอยไข่จมมานะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีไข่ไก่นะคะ น้ำเปล่า แก้ว เกลือ แล้วก็ช้อนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเด็กๆ เราก็เทน้ำเปล่าลงในแก้วนะคะ ในปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ แก้วที่หนึ่งนะคะ คุณครูก็แก้วนี้คุณครูจะไม่ใส่เกลือนะคะ แก้วที่สอง เราก็จะดูว่าปริมาณเท่ากันหรือยังคะเด็กๆนะคะ จากนั้นนะคะ คุณครูก็จะใส่เกลือแก้วที่สองประมาณห้าช้อนนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ คุณครูก็จะคน แก้วนี้นะคะ คุณครูจะใส่ไข่ลงไปนะคะ แก้วที่ไม่ใส่เกลือนั่นเองค่ะ ไข่เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ดูนะคะ แล้วดูแก้วที่คุณครูใส่เกลือลงไปนะคะ เด็กๆ โอ้โห ดูนะคะเด็กๆ
ความหนาแน่นของไข่ไก่ก็จะมากกว่าความหนาแน่นของน้ำ น้ำจึงไม่สามารถพยุงไข่ไก่ให้ลอยขึ้นมาได้ แต่เมื่อเราใส่เกลือลงไปในน้ำเนี่ย เนื่องจากน้ำมีเกลือมีความเข้มข้นมากกว่า จึงทำให้ไข่ของเราลอยขึ้นมาค่ะ เด็กๆเห็นไหม การทดลองวิทยาศาสตร์ของเราง่ายๆ เด็กๆสามารถทำกับคุณพ่อคุณแม่ได้ที่บ้านเลย ไม่ยากเลยเห็นไหมคะเด็กๆ แถมยังให้ความรู้ความสนุกสนานกับการทดลองด้วย แค่มีอุปกรณ์แค่นี้เราก็สามารถเรียนรู้ได้แล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การทดลองวิทยาศาสตร์ไข่ลอยไข่จมของเรา วันนี้คุณครูแพมก็ขอจบการทดลองไข่ลอยไข่จมไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ